ครับก็สวัสดีเพื่อนๆนัก ดี ไอ วาย แอมป์หลอดและเครื่องเสียงนะครับ วันนี้มีของเล่นใหม่อีกแล้วนะครับเพื่อนๆ <coughs> สั่งจากเมืองนอกมานะครับ ตัวนี้จีนครับ เขาบอกว่าเป็นอินเวอร์เตอร์ เขาเรียกว่าอินเวอร์เตอร์ไหม น่าจะใช่นะ ใช่ครับใช่อินเวอร์เตอร์ก็คือว่า ตัวเนี้ยทำหน้าที่แปลงไฟจาก สิบสอง โวลต์เนี่ยให้เป็นไฟบ้านนะครับ เป็นไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ทีเนี้ยผมได้ได้มาแล้วล่ะ ก็เลยว่า เอ้ย ปิ๊งไอเดียว่า จะเอามาดัดแปลง เป็นภาคจ่ายไฟปรีหลอดนะครับ ให้ได้ไฟสูง โดยที่ใช้งบน้อยๆ อย่างเงี้ยครับ ไม่ต้องสั่งพันหม้อแปลงลูกละเกือบพันนะครับ ทำไงครับเพื่อนๆนี่ครับ อันนี้น่าจะเป็น ใช้ทรานซิสเตอร์นะครับ แล้วก็มีหม้อแปลงนะ ฝั่ง Input เนี่ยมีบอกมาอยู่นะครับว่า ฝั่งนี้เป็น สิบสอง โวลต์ลบนะ อันนี้เป็น สิบสอง โวลต์บวกนะ แต่ขาออกเนี่ยมันไม่มีให้นะเพื่อน แต่ว่า คิดว่าน่าจะเป็น A กับ B นี่แหละ นะครับ นะครับ เดี๋ยวมาลองเล่นกันดูนะว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่าถ้าเกิดว่าใช้ได้เนี่ย เดี๋ยวจะต่อเป็นวงจรปรี แล้วดูดิว่า มันจะฮัมไหม มันจะจีไหม หรือมันจะมีเอฟเฟกต์อื่นๆไหมนะครับ ไปครับเพื่อนๆ เรามาดูกันนะครับ เหมือนเดิมครับ บอร์ดทดลองของเรานะครับ บอร์ดทดลองของเรา อันนี้มันเอาไว้จุดไส้หลอดเนาะ ไม่เป็นไร บอร์ดทดลองของเราก็จะมีนี่ครับ เราจะใช้ไฟแถบ เก้า โวลต์นะ เก้า โวลต์กับ ศูนย์ เนี่ย วิ่งเข้ามาผ่าน วงจร อ่า เป็นไดโอดบิดนะครับ เพื่อจะแปลงให้เป็นไฟ ดี ซี นะ เพราะว่าตัวเนี้ย มันต้องใช้ไฟ ดี ซี นะครับเพื่อนๆ เข้า ปุ๊บ ทีนี้นี่ครับ ผมก็จะได้ไฟ ดี ซี ออกมา ใช้ เก้า แถบ เก้า โวลต์ใช่ไหม ใช้แถบ เก้า โวลต์ ถ้าคูณออกมาแล้วได้เท่าไหร่ เก้า คูณ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ สิบสองจุดเจ็ด ก็ได้อยู่นะครับ นี่คาดเคลื่อนนิดหน่อยนะ ไฟอาจจะเกินไปนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวไฟ ดี ซี เราก็จะออกที่นี่ อันนี้คร่อมไว้เพื่อ กันสัญญาณลบ เอ่อ เอ่อ coupling ไม่ใช่ coupling bypass สัญญาณรบกวนลงกาวไปนะครับ ผมจะใช้เสมอครับเนี่ย เป็น C ค่าน้อยๆโวลต์สูงๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมีไฟลบไฟ อ่า ไฟลบนี่ไฟบวกอยู่นี่ ก็กาวนั่นแหละ ไม่ใช่ไฟลบนะ เป็นกาวนะ กาวอยู่นี่บวกอยู่นี่ เข้าอินเวอร์เตอร์ นะครับ เข้าอินเวอร์เตอร์ ที่ สิบสอง โวลต์ เรามาดูกัน ครับ ตอนนี้ได้ทำการเสียบปลั๊กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวลองดูนะครับ เปิดสวิตช์ไฟเลย ปึ๊กเข้าให้ อันตรายน่ากลัว <laughs> คือทำงานอยู่กับไฟฟ้านะครับ นี่ครับ พวกอิเล็กทรอนิกส์ ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย มันก็มีอะไรให้ลุ้นตลอดนะครับ ได้ สิบสาม โวลต์ อืม ก็น่าจะได้อยู่นะครับ ประมาณนี้นะ ไฟ DC สิบสาม โวลต์ สิบสาม หน่อยๆ ไหนลองวัดใช้ เอ ซี สิ ไฟ เอ ซี มาเท่าไหร่เนี่ย ไฟ เอ ซี นี่ สิบ ไม่น่าละนะครับ ก็ได้ประมาณนี้แหละ โอเค เราก็จะได้ไฟ DC ออกมาที่นี่นะ มือสั่น โอเค ลืมอีกอะ ผมชอบลืมนะครับเพื่อนๆ แต่ว่ามันไม่เป็นไรครับ มิเตอร์ตัวนี้มันมี detection อืม โอเค ทีนี้จะป้อนไฟเข้าอินเวอร์เตอร์ เขาเรียกว่าอะไรเพื่อน อินเวอร์เตอร์ไหม แปลงไฟจาก สิบสอง โวลต์โซลาร์เซลล์เนี่ย ให้ไปเป็นไฟบ้านนะนะ ทีนี้ตัวนี้นะครับ วัตต์มันน้อยนะ เห็นในนั้นบอกว่าเขาบอกว่าสำหรับใช้หลอดไฟแค่หลอดเดียวอย่างเงี้ยครับเนี่ย ใช้กับโซลาร์เซลล์หลอดไฟหลอดเดียวอะไรประมาณนี้นะครับ วัตต์ไม่สูงนะ นี้เราก็เลยปิ๊งไอเดียว่าเฮ้ย ถ้างั้นปรีหลอดเราก็ต้องได้สิ ก็ลองเลยครับเนี่ย อ่ะ สิบสอง โวลต์ จัดไป สิบสอง โวลต์ ตอนนี้ เก้า อืม ผมก็กลัวๆอยู่นะครับ กลัวๆอยู่นะ ว่ามันจะได้ไหม อ่ะ เปิดสวิตช์ไฟ ปึ๊บ เข้าให้ ฟูพระเจ้า หวาดเสียว <laughs> วัดไฟ เอ ซี ดีกว่า เออ ได้เท่าไหร่วะนะ มองไม่ออกนะ มันสะท้อนไปแล้ว แม่มิเตอร์นี่ก็ หนีบไหนดี นี่แล้วกัน บัตรกีสายมาแล้วอืม อยู่ให้มันนิ่งๆหน่อยได้ไหมเนี่ยฮะ เออได้ไหมนะ ไฟไม่ได้นิดเดียวอ่ะเพื่อนมันใช่ขั้วนี้ไหมเนี่ย ฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเพื่อนๆนะ มาครับเพื่อนๆอ่ะหลังจาก ปั้มกันอยู่นานงงครับ งงว่าทำไมมิเตอร์ถึงวัดไฟ เอ ซี ไม่ขึ้นนะครับนี่ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับอินเวอร์เตอร์สี่ เขาบอกว่าใช้ไฟได้ ไม่เกินสี่สิบวัตต์นะครับหมายถึงว่าเครื่องใช้ไฟฟ้านะ ที่กำลังงานที่ที่กำลังงานไฟฟ้าเนี่ยต่ำกว่า สี่สิบวัตต์เนี่ยก็สามารถเอามาต่อกับอินเวอร์เตอร์ได้นะครับใช้งานได้นะ นะครับมาความให้ดูนะครับ Input สิบสองโวลต์ DC เข้านี่นะครับสิบสองโวลต์ DC นะ Input สิบสองโวลต์ DC เข้านี่ นี่ครับแปลงจากไฟหม้อแปลงมานะครับเก้าโวลต์ผ่าน bridge ได้สิบสองโวลต์กว่าๆนะ เข้าอินเวอร์เตอร์อินเวอร์เตอร์ออกมาเป็นไฟสองร้อยยี่สิบ เอ ซี นะครับ ก็มาเข้านี่อีก นี่สองสายนี้ เข้าไดโอด bridge นะครับนี่ C ตัวแรกนะคร่อมอยู่เนี่ยเข้าไดโอด bridge นะครับแล้วแปลงเป็น DC ออกมานะแปลงเป็น DC ออกมา ทีนี้เรามาลองวัดไฟ DC กันครับว่ามันได้เท่าไหร่นะ ไฟ DC จาก ก็เนี่ยครับเราผ่าเรา ผมต่อผ่านพวกนี้หมดแล้ว เป็นวงจร ภาคจ่ายไฟปรีหลอดครั้งที่แล้วเนี่ยแหละนะครับ นี่อินเวอร์เตอร์ ก็ดูครับ ไฟ DC นะครับ อืม สามร้อยกว่าโวลต์นะครับ ผ่าน C filter แล้วก็ได้ประมาณนี้ สองร้อยกว่าๆนะเพื่อนๆนะ มีสวิงนิดหน่อย ก็นิ่งอยู่นะครับเนี่ยดูถ้าดูจากตรงนี้นิ่งดีนะ คิดว่าน่าจะทำปรีหลอดได้นะครับเนี่ย ไหนลองดิ สองร้อยยี่สิบคูณหนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ อืมก็สามร้อยกว่าๆสามร้อยนิดๆสามร้อยกว่าโวลต์นะครับเพื่อนๆนะ น่าจะเป็นพวกหลอดเก้าขานะครับที่จะใช้ได้ นะครับ อุปกรณ์ไม่เยอะเลยนะครับเนี่ย ถ้าเรามีอะแดปเตอร์ สิบสอง โวลต์เนี่ยเสียบเข้านี่เลย มีไฟสูงออกมาให้ใช้แล้วนะครับ ลดต้นทุนนะครับ ลดต้นทุนในการ สั่งซื้อหม้อแปลงนะ นะครับ ที่ผมมาสาธิตให้ดูตอนนี้ก็คือว่ามีพี่ๆคนหนึ่งถามมานะ ว่าทำไมเราถึงไม่ต่อไฟบ้าน ผ่านไดโอดบิดออกมาเลย คือมันอันตรายนะเพื่อนมันคือไฟบ้านนะ ผมก็ไม่กล้านะครับ เพื่อนๆกล้าไหม ผมไม่กล้านะครับ ต่อไฟ ดี ซี จากไฟบ้านเนี่ยไม่เอานะครับ ก็คือผ่านหม้อแปลงก่อน สิบสอง โวลต์ มาเข้าอินเวอร์เตอร์ อินเวอร์เตอร์ออกมา สองร้อยยี่สิบ ผ่านไดโอดบิดออกมาเป็นไฟ DC นะครับ ได้ตั้ง สามร้อย โวลต์ครับ เพียงพอนะผมว่าเพียงพอสำหรับ ปรีหลอดนะครับ คือกินไฟไม่ถึง สี่สิบ วัตต์แน่นอนสองข้างนะครับ โอเคครับ เรามาดูกันว่ามันจะฮัมไหม มันจะจี่ไหมนะ เพราะว่าผมเนี่ยผ่านบัลลาดชก ก็คือ C ตัวแรกเข้าบัลลาดออกมานะครับ ผ่าน C filter R C R แล้วก็ C นะครับ ประมาณนี้ นี่ C นี่คอม D อ่า บายพาสสัญญาณรบกวนนะครับ นี่เปิดมาตั้งนานแล้วครับ ก็โอเคนะได้อยู่นะ ปรีหลอดเก้าขานะครับ พวก อี เอฟ หนึ่งแปดสี่ อี เอฟ แปดศูนย์ อี เอฟ แปดร้อย สิบสอง อี ยู เจ็ด น่าจะได้อยู่นะ เดี๋ยวรอบหน้า เดี๋ยวลอง อี เอฟ แปดศูนย์ อี เอฟ หนึ่งแปดสี่ ดีกว่านะครับ นะ เดี๋ยวลองทำเป็นปีดูนะครับ คลิปหน้านะครับเพื่อน คลิปนี้เอาไฟสูงไปลองทำก่อนนะครับ นะ ได้ไฟสูงมาแล้วเนี่ย โอ้โห แจ่มเลย นะครับ คือพวกปรีหลอดเนี่ยมันใช้กระแส ไม่เยอะนะ เหมือนกระแสนิดเดียว ปรีหลอดตัวหนึ่งน่าจะไม่เกิน ห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับ ไม่เกิน ห้าสิบ มิลลิแอมป์ โอเค สำหรับคลิปนี้ผมก็มาทดลองให้เพื่อนๆดูเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันที่ ปรีหลอดไฟสูงนะครับ สวัสดีครับ